โอ้โห รอบแรกรอบเดียวจัดไป สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน โอ้โห สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะจะแปลกหน่อยนึงนะครับ ตรงที่ว่าในช่วง E Sport วันนี้นะฮะ ผมจะไม่ได้มาเล่น อาร์ วี หรือว่าเล่น Street Fighter นะครับ แต่ว่าจะมาเล่นเกม Skate Jam Tony Hawk ให้ดูนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในมือถือนะครับ ก็คือเอาจริงด้วยความที่ผมเป็นนักแข่งระดับจักรวาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเล่นเกมไหนมันจะเทพทุกเกมอยู่แล้วอะครับ ก็เนื่องจากว่าในเกม Skate Jam นะครับ มันจะมีช่วงที่แบบให้แบบทุกคนน่ะได้มีโอกาสมาแข่งกันฟรีนะครับ วันละประมาณหนึ่งครั้งอ่ะ ซึ่งคนที่ได้ที่หนึ่งนะก็จะได้แบบพวกเงินได้พวกค่า เอ็ก พี หรือว่าของรางวัลอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถลงแข่งในเกมแล้วได้ที่หนึ่งนะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับ ซึ่งผมมีความลับจะมาบอกเว้ย คือว่าถ้าเล่นแบบเนี้ยเล่นยังไงแม่งก็ชนะ เล่นยังไงแม่งก็ที่หนึ่ง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยนะและอยากรู้ก็แล้วนะครับ ก็เราลองเข้ามาดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามันวันนี้วันที่ถ่ายเนี่ยมันมีการแข่งที่ด่าน Baja The Pier พอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ในวิดีโอตอนนี้ก็จะ ถือว่าเป็นวิดีโอที่มาบอกวิธีการแข่งในด่าน Baja The Pier ให้ได้ที่หนึ่งแล้วกันนะฮะ ก็ The Pier นี้ แปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าท่าเรือนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าด่านนี้มัน อยู่แถวๆท่าเรือหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เราเข้าเกมเลยดีกว่าครับ ไปครับผมนี่ครับ ก็ถ้าได้ที่หนึ่งนะก็จะได้เงิน สองพัน นะครับ ผมได้ เอ็ก พี อีก สองร้อยห้าสิบ นะฮะ โอเค เรามาเริ่มแข่งเลยดีกว่าฮะ สำหรับการเล่นเกม Skate Jam นะครับ การที่เราจะได้คะแนนเยอะๆเนี่ยก็คือเราต้องพยายามทำ combo ต่อเนื่องให้ได้ยาวๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปเล่นนะฮะ ให้เราพยายามหาเหลี่ยมที่สามารถทำ combo ได้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งในด่าน Baja The Pier นะครับ คือเหลี่ยมนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ระหว่างทางที่จะไปก็พยายามเตะสเก็ตเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับเหลี่ยมนี้เลยฮะ เหลี่ยมในร้าน arcade นะฮะ เห็นไหมในร้านเกมตู้นะฮะ มันจะมีเหลี่ยมอยู่นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับ ramp อ่ะ ที่อยู่ติดกับกำแพงอ่ะ แล้วมันจะสามารถกายไปกลับได้นะครับ ก็พยายามกาย combo อย่างนี้นะฮะ combo ไปเรื่อยครับอย่างนี้ฮะ ปั๊บไปครับ เตะ flip combo ไปครับ ก็ เริ่ม combo ก็คือจะเริ่มจากการ flip ขึ้นไปนะ แล้วกดกาย flip กดกาย flip กดกาย แต่ระหว่างที่เรากด flip เนี่ย หรือกดรูปรองเท้าเนี่ย ให้เรากดทิศทางด้วยนะครับ ทิศทางซ้ายทางขวาทิศทางขึ้นอะไรเงี้ย เพื่อให้มันเปลี่ยนท่าไปเรื่อยนะ โอเค รอบแรกฮะ คะแนนหลักแสนครับ ไปต่อครับโอ้พลาดไปนิดนึงฮะ เหลี่ยมเดิมครับพยายามไปเหลี่ยมเดิมครับนี่ครับเริ่มด้วย flip แล้วกาย flip แล้วกายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เก็บคะแนนไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิด พลังด้านขวาเต็มเนี่ยแถบพลังด้านขวาเต็มก็ให้กดแปลงร่างไปเลยนะครับกดแปลงร่างระหว่างที่เราไกลๆอยู่เนี่ย แต่คนที่จะทำท่านี้ได้ให้ฝึก basic ก่อนนะฮะคือฝึก บังคับตัวละครให้มันคล่องแคล่วก่อนนะ นี่ครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยครับนี่ครับ เป็นไงฮะนี่ฮะ โอ้โห ตานี้เก็บอีก แสนสองครับตาที่แล้วเก็บไปสองแสนสี่ฮะ ไปเรื่อยครับเราไปเหลี่ยมเดิมฮะเราไปเหลี่ยมเดิมฮะ ไม่ต้องสนใจอะไรครับไปเหลี่ยมเดิมครับ โอ้ยพลาดพลาดพลาดกดไกลไม่ติด เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยกลับมาก่อนอ้าวเข้าไปเข้าผิดร้านแล้วเข้าผิดร้านแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ร้านนั้นไม่ใช่ร้านนั้นไปนี่ครับ กลับไปที่ร้านอาร์เคดนะฮะเกมตู้ โหตานี้พลาดว่ะใจที่หนึ่งวะเนี่ยโอ้โหตายแล้ว แต่ถ้าเกิด พลาดบ้างก็โอเคนะครับถือว่าเป็นการต่อให้คู่แข่งหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเก่งเกินนะครับ เฟไปเรื่อยครับเข้า step ครับ โอ้โหตานี้เลยเลยได้คะแนนน้อยเลยนะฮะสี่หมื่นหกครับ โอเคแต่คะแนนรวมเรายังเป็นที่หนึ่งอยู่นะเห็นไหมฮะ นี่ครับคะแนนรวมก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสาม นะครับคือยังไงก็ที่หนึ่งนะฮะ ห่างจากที่สองเนี่ยโอ้โหดูดิที่สองนี่คะแนนรวมเพิ่งได้แสนสองเองอะ ดูดิครับตาแรกตาเดียวอะผมได้ไปสองแสนสี่อะ สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่อะตาแรกตาเดียวคิดดูดิดังนั้นเนี่ยตาที่สองตาที่สามถึงจะได้คะแนนน้อยแต่มันก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับถ้ารวมกันทั้งสามรอบนะโอเคนี่ก็คือวิธีการที่จะทำให้เราได้ที่หนึ่งนะฮะในการแข่งขันเกม Skate Jam นะฮะวิธีการทำ combo ที่จะให้มันได้ต่อเนื่องเนี่ยให้มันไม่หล่นเนี่ยเริ่มแรกนะฮะก็คืออย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคือเรา flip ขึ้นไปตรงจุดกายนะแล้วก็กดกายใช่ไหมแล้วกด flip นะครับในระหว่างที่เรากด flip เนี่ยให้เรากดทิศทางหลายๆทิศทางด้วยนะอย่างเช่นครั้งนี้กดซ้ายอีกครั้งหนึ่ง flip แล้วกดขวาอะไรอีกครั้งหนึ่ง flip แล้วกดขึ้น flip แล้วกดกดลงอะไรเงี้ยเพื่อให้ตัวละครมันเปลี่ยนท่าไปเรื่อยนะครับท่ามันจะไม่ซ้ำนะ อ่ะพอเวลาเรา flip ขึ้นไปกายได้ปุ๊บตัวก็ flip กาย flip กาย flip กายอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วตอนนี้ในจังหวะที่มันจะถึงขอบมันจะมีขอบกำแพง จังหวะนั้นนะให้เราพยายามกะนะครับว่าพอเวลาเรา flip กายปุ๊บ ให้เรากะว่าเรา flip flip กระโดดขึ้นไปอ่ะ แล้วมันจะไปเด้งกับกำแพงแล้วลงมา flip อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เราชนกำแพงอ่ะ แล้วเราไม่ได้กด flip หรือกดกระโดดเนี่ย ตัวละครเนี่ยมันจะดีดลงมาเลยนะทำให้เราต้องเริ่ม combo ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆว่าให้เราพยายามกะอะเวลาเรากระโดดกายให้เรากะว่า flip แล้วกายแล้ว flip แล้วชิ่งแล้วลงมากายต่อนะครับอย่างนี้ไปเรื่อยนะชิ่งซ้ายขวาอย่างนี้ไปเรื่อยก็จะทำให้เราทำคะแนนได้เยอะนะครับโอเคถ้าก็ถ้าเพื่อนชอบให้ผมมาเล่นเกม Skate Jam นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดวิวเยอะหรือว่ายอดคนไลค์เยอะนะผมจะได้กลับมาทำเกมนี้อีกบ่อยๆนะซึ่งแน่นอนว่าผมก็จะกลับมาบอกอีกทีนะว่าจุดกายด่านอื่นๆน่ะอยู่ตรงไหนนะครับจุดที่จะทำ combo ได้แบบนี้ด่านอื่นซึ่ง ด่านอื่นมันก็จะมีเหลี่ยมประมาณแบบนี้อีกนะแต่ว่าเราต้องหาให้เจอนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าอยากให้ผมทำอีกก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะหน่อยละกันแล้วก็ถ้าใช้ดีนะกด subscribe ด้วยก็ได้เพื่อที่เวลาช่องมีคลิปใหม่นะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคครับผมสำหรับช่วงสุดท้ายของวิดีโอตอนนี้นะก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ ช่วงคำคมท้ายคลิปตอนนี้มีอยู่ว่าอันคนเราทำดีย่อมได้ดี แต่ถ้าตอแหลถูกวิธี ได้ดีก็มีให้เห็นเหมือนกันโอ้โหแต่แบบเจออย่างนี้แบบรับไม่ได้เอาจริงคือมึงเล่นหากินกับเงินบริจาคอะ เอาเงินบริจาคไปซื้อรถซื้อบ้านโอ้ยเหมือนมึงไปหลอกเงินคนเขามาบางคนเขามีตังค์น้อยกว่ามึงเขาก็ต้องมาบริจาคให้มึงอะคือแบบแม่งไม่ไหวอะคือใครจะตอแหลถูกวิธียังไงก็ตอแหลเบอร์ผมไม่เอาด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าครับผม